วันนี้ค่ะเราจะมารีวิวไพ่ใหม่กันสำรับนี้นะคะ หรือว่าไพ่สิบสองราศีนั่นเองนะคะของ deckstiny เขานะ หลายๆคนที่เป็นนักสะสมไพ่หรือว่าอยู่ในวงการไพ่เนี่ยก็จะรู้จักไพ่ของค่ายนี้เป็นอย่างดีนะ วันนี้เปิ้ลมารีวิวไพ่ราศีค่ะ เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนสนใจในเรื่องราศีสนใจในเรื่องโหราศาสตร์ แล้วก็ทำไพ่ราศีด้วยใครติดตามเปิ้ลก็คงจะรู้จักไพ่พระพิฆเนศสิบสองราศีกเนศ zodiac ของเปิ้ลนะคะ ใครอยากมีในครอบครอง อยากได้คอร์สเรียนเนี่ยก็สามารถมาลงเรียนกันได้นะ และถ้าเกิดใครมีไพ่ราศีสำรับใดก็ตามนะ เหมือนสำรับนี้เนี่ยก็สามารถมาสมัครเรียนได้เหมือนกันค่ะ ในคอร์สก็จะสอนให้รู้จักดาว รู้จักราศี แล้วก็อ่านไพ่ราศีได้ทุกสำรับ เช่นกัน วันนี้เราเลยจะมารีวิวไพ่ราศีอีกสำรับหนึ่งค่ะ ที่สวยงามนะ ให้ทุกคนได้ดูกันเผื่อใครเป็นสายสะสมไพ่ราศีเหมือนเปิ้ลก็จะได้ไปตามกันนะคะ กล่องของเขาแบบเลิศมากนะ มันจะเรียกว่ากล่องก็ไม่ถูกเนาะ มันเป็นซองนะ เป็นซองหนังนะคะ ที่มีความแบบทองจิตทองใจมาก มีความทองอารามแบบนี้มากนะคะ แล้วก็ มันดีตรงที่ว่ามันเก็บรักษาได้ทนกว่าเป็นกระดาษแน่ๆเนาะ เพราะว่าพอไพ่มันมีจำนวนน้อยเนี่ย เราจะทำกล่องเนี่ยมันก็จะมีความแกะเข้าแกะออกแกะเข้าแกะออกแล้วก็จะพังได้ง่าย แต่พอเป็นซองหนังแบบนี้เนี่ยมันเพิ่มความทนทานนะ ส่วนตัวเปิ้ลมองว่าเออมันเลิศนะ แล้วก็ต้นทุนมันก็จะแพงกว่ากล่องด้วยแปลว่าเขาก็ใส่ใจในการทำที่ใส่หรือซองเนี่ยมากเลยนะคะ แล้วก็สวยงามนะ แล้วก็ข้างในด้วยความว่าเปิ้ลเป็นคนแพ้สีดำกับสีทองอยู่แล้วนะ ไพ่เขามีความสีดำและก็สีทอง ดูข้างหลังไพ่นะมีความวิ้งวาวนะ สวยงามมาก ใครที่แบบเอามาทำคอนเทนต์นะเปิ้ลว่ามันก็สวยดีเหมือนกัน แต่ว่าต้องรอดูนะคะว่าถ่ายออกมาแล้วจะสวยแค่ไหนนะ แต่ถามว่ามันมีความ ดูแบบ luxu ไหมมีความแพงไหมก็ต้องบอกว่ามันดูมีความแพงนะคะอ่ะเรามาไล่ไปด้วยกันนะ ขอบเป็นสีทองอีกต่างหากอ่ะมีความ luxu สุดๆนะคะ เห็นไหมจำนวนไพ่มันไม่เยอะเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะทำ packaging เนี่ยมันก็จะค่อนข้างต้องคิดนิดหนึ่งนะ เหมือนส่วนตัวเปิ้ลทำอ่ะ ก็คิดตั้งนานว่าจะทำยังไงให้กล่องมันใส่ออกมาแล้วมันดูโอเค สวยงาม แล้วก็ทนทานมากกว่าการที่เป็นกล่องเปิดปิดฝาบนล่างธรรมดานะ ซึ่งอันเนี้ยเขาทำได้ดีเปิ้ลชอบนะคะ แล้วก็ขอบทองนะ ข้างหน้าเป็นใบปะหน้าของเขานะคะว่าเป็น สิบสอง ราศีเนอะ twelve zodiac นะคะ แล้วก็มาเริ่มใบแรก เขาเรียงลำดับจากแบบมังกรก่อนเนอะราศีมังกรนะก็เป็นสัญลักษณ์มังกรค่ะสัญลักษณ์อ่า zodiac sign ปกติ แล้วก็มีเขียนคำว่า Capricorn คือราศีมังกรนะคะ สิ่งที่เขามีบนหน้าไพ่นะคะ คือธาตุนะ แล้วก็สัญลักษณ์ของราศีราศีมังกรเนี่ยหรือราศีมังกรเนี่ยสัญลักษณ์ของเขาคืออันนี้ค่ะรานี้ก็คือธาตุที่บอกคือธาตุดินนะคะ เราจะได้รู้ธาตุไปด้วยนะคะ สัญลักษณ์แบบนี้เนาะ แล้วก็ ใบต่อมา ราศีกุมอ่ะก็เป็นสัญลักษณ์ราศีกุมนะคะ แล้วก็บอกธาตุเนาะซึ่งเป็นธาตุลมนะคะอ่ะเขาก็จะมีการบอกธาตุแบบนี้นะ อ่ะเราก็จะไล่ไปอย่างรวดเร็วนะนี่ก็เป็นปลาคู่ราศีมีนอ่ะเห็นไหม ธาตุน้ำนะคะ อันนี้ เป็นสัญลักษณ์ของราศีเมษนะคะ นี่เห็นไหม ราศีพฤษภอ่าวัวกระทิงนะคะ ราศีมิถุนนะคะอ่าก็สวยงามเนาะ ให้ดูไปด้วยกัน ราศีกรกฎนะน้องปูนะ ราศีสิงห์อ่ะสิงโตชัดเจน ราศีกันผู้หญิงนะคะ ราศีตุลตาช่าง อ่าราศีพิจิกนะคะ Scorpio นะแมงป่อง อ่าราศีธนู แล้วก็หมดแล้วนะ แล้วข้างหลังเขาก็มีการ์ดอ่าอันนี้เป็นการ์ดเนี่ยขออ่านหน่อยนะ การ์ดของเขานะคะ แยกเป็นรายธาตุเนาะธาตุไฟธาตุดินธาตุลม แล้วก็ธาตุน้ำนะ แล้วก็เป็นกลุ่มเนาะ กลุ่มธาตุไฟก็จะประกอบด้วยเมษ สิงห์ ธนูนะ ธาตุดินก็คือพฤษภกันมกรแบบนี้นะคะ ไล่มาแต่ละราศีครบ สิบสอง ราศีเป็น keyword นะ ก็ถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าแต่ละราศีแปลว่าอะไรอยู่ธาตุไหนอะไรเงี้ย ก็สามารถใช้ keyword อันนี้ได้เหมือนกัน เขาก็ทำคล้ายๆของเปิ้ลนะ ของเปิ้ลก็มี keyword เป็นการ์ดให้สองใบเหมือนกัน แต่อันเนี้ยเขาจะไม่ได้ดาวขนาดนั้น แต่เขาจะบอกแค่ว่าราศีนี้ keyword คืออะไรนะคะ อย่างเช่น อย่างเช่นราศีเมษเนาะ ก็จะบอกว่าเป็นราศีที่มีความกล้าหาญ ตัดสินใจ แล้วก็มีความเป็นผู้นำโดยธรรมชาติ อันนี้ก็คือ character ของราศีเมษนะ ราศีสิงห์ก็คือเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง confident นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ใจดีใจกว้างนะ แล้วก็รักอันเป็นจุดสนใจนะ แล้วก็ราศีธนูก็คือเป็นคนที่รักอิสระชอบการแบบ ผจญภัย แล้วก็เป็นคนที่ใจกว้างอ่ะประมาณนี้นะ เป็นคนที่ open mind ก็แปลว่าคนใจกว้างอะไรอย่างนี้ใช่ไหม เออ นะ อืมเขาก็จะมี keyword สั้นๆสำหรับแต่ละราศีไว้ให้ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่รู้เนี่ย เราก็สามารถใช้ keyword นี้ได้นะ หรือใครที่เคยเรียนราศีกับเปิ้ลนะ ก็สามารถเอาไปใช้ได้เช่นกัน คือในคอร์สเรียนหรือว่าจะในบ้านแดงก็ได้ค่ะ ก็จะมีสอนเนาะว่าแต่ละราศี character ของคนแต่ละราศีเป็นยังไงบ้าง ซึ่งถามว่าเอามาประยุกต์ใช้กับไพ่ราศีได้ไหมได้ ประยุกต์ใช้กับโหราศาสตร์ได้ไหมก็ได้ เอาไปประยุกต์ใช้กับไพ่ทาโร่ได้ไหมก็ได้เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นก็ มีประโยชน์นะ ก็ลองดูแล้วกัน วันนี้เราก็มารีวิวให้ดูนะคะว่าไพ่สิบสองราศีของ deckstiny เนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างก็สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ แล้วก็ใครมีไพ่สำรับนี้อ่านไม่เป็น ไม่รู้ว่าจะไปใช้ทำอะไรได้บ้าง นอกจากการทายว่าเอาไปทำคอนเทนต์อะเนาะว่าราศีอะไรจะเป็นยังไงแล้วเนี่ย เราสามารถเอาไปอ่านดวงชะตา อ่าแบบอื่นๆได้มากน้อยแค่ไหน ก็สามารถมาลงเรียนกับเปิ้ลได้นะคะ วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะจ๊ะ บ๊ายบาย